นี่นะคะ ข้าวโพดมันอาจจะไม่ค่อยจะสวยเท่าไรแต่ขอให้เม็ดมันเต็มไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเราปลูกจังแล้งเนาะ อากาศมันก็จะร้อนๆมาเถอะ มาลูกมา นี่นะคะ เป็นแปลงหลังบ้านแพทเองใกล้แล้ว อันนี้ก็จะคึกคักนะนะคะ อันนี้เป็นแปลงข้างๆกันเราก็กำลังทำลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้างล่างของน้องชาย อันนี้ก็จะเป็นของแคทเอง น่าจะทำรุ่นต่อพรุ่งนี้ อันนี้อากาศมัวๆอันนี้ของคนอื่นนะคะ อืม อย่างแป๊บ งอสิ จ้า กำลังเก็บตรงนู้น กำลังเก็บตรงนู้น ตาเอ๋ แดดยังแรงอะบ โดสเอ็กต้านาโนจัดให้ต้นใหญ่แข็งแรงเมล็ดแน่นเต็มฝักเพิ่มผลผลิต สามถึงห้า เท่า อ้าวเธอ